โอเคครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่า การเฉลิมฉลองพิเศษนะ รวมดาราอีเวนต์รายเดือนครับ โอเคครับ ด่านนี้มันจะให้เป็น หนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี นะ ก็คุ้มค่าอยู่นะ ระดับเจ็ดดาวเอง โอเค ผมเตรียมเซตไว้แล้วแหละ ถึงจะไม่รู้ว่าเจออะไรก็ตามนะ มันก็ไม่น่ายากขนาดนั้นนะโอ้ <laughs> พลังงานไม่พอครับ มา ไปเลยละกัน โอเคครับ มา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 ไหนดูสิ ขอดูหน้าตาหน่อย อ่าฮะ ไปยังลบไปก่อนเลย อ่า ส่งของไปครับ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยว่าเป็นตัวอะไร ไปครับ ไปครับอ๋อแล้วผมเพิ่งวิวัฒนาการตัวใหม่มา ตัวนี้เลย เจ้าแมวหน้ากากแก๊ส เก่งกับสีดำนะ แต่ไม่รู้ด่านนี้จะมีสีดำหรือเปล่า ไม่สิ ไม่ใช่เก่งกับสีดำ ต้องบอกอึดกับสีดำ ไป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  ไปเคลียร์หน่อยเร็ว ไปเคลียร์หน่อยเร็ว โอเคครับ ไปไปไป อ่า โอ้ ตัวสีแดงสินะ รอปล่อยช็อกโกแลตแล้วกัน เฮ้ย ไม่สิ ผมมีส่งของแล้วอะส่งของก็ชนะสีแดง โอเค ช็อกโกแลตมาละ เป่าตังหนึ่งที เป่าตังสองทีครับ โอเค ไม่มีบอสใช่ไหม น่าจะมีแค่นี้ ง่ายเกิน อ่า แคลรี่ไปครับ น้องหินไป <laughs> มีแค่นี้เหรอ ถ้ามีแค่นี้ก็เอาไปเป็นด่านขั้นเวลาละกันนะ โอเคครับ ไปต่อ ไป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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ถือว่ามาเก็บหนึ่งล้านชิวๆ เอามีสีดำนี่นะ โอเค เจ้าหน้ากากแก๊สผมน่าจะได้ใช้ ตัวนิดเดียวเอง โอเค แล้วเดินค่อนข้างช้าเลย ไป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  บอสเป็นกอริลลาสีดำสินะ กว่าจะเดินไปถึง แคทลี่กับช็อกโกแลตน่าจะเคลียร์ก่อน โอเค เรียบร้อยกระเด็นละหนึ่งรอบ โดนไปอีกทีหนึ่งกระเด็นอีกหนึ่งรอบ โดนแคลรี่กระเด็นอีกหนึ่งรอบ โอเคครับ จังหวะนี้มันจะทนไหวไหม หรือว่าเจ้าหน้ากากแก๊สจะเดินไปถึงก่อนครับ ดูสิดูสิเรียบร้อยครับหน้ากากแก๊สยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้เล่นเลย <laughs> หน้ากากแก๊สผม เรียบร้อยครับ เคลียร์เรียบร้อย สรุปก็ไม่ได้ใช้หน้ากากแก๊สครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ได้หนึ่งล้านเหรอ ได้สามสิบกระป๋องแมวครับ โอเค มันไม่น่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สินะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ โอเคครับ มันไม่ได้ให้ เอ็กซ์ พี หนึ่งล้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอกาสพอหาได้นี่ไม่ค่อยออกหรอก อ่ะ แต่ปัญหาก็คือมันมีสองมงกุฎเนี่ยสิ โอเค ผมก็ต้องเคลียร์ให้ครบแล้วแหละ ไปครับ ไปต่อกันมงกุฎที่สองครับ ไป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  เข้าไปเลยครับมา โอเค ผมเปลี่ยนจากน้องหินเป็นยูกิมุระนะ ยูกิมุระ มาเลย ไปเจ้าส่งของไปก่อนครับ เป่าตังหนึ่งทีครับ มา เอามาหนึ่งล้านเร็ว เอามาหนึ่งล้าน โอเค ไม่เป็นไร สามสิบกระป๋องแมวก็ยังดีครับ ไปครับ ไปต่อด่านที่สาม ไม่สิ ต้องบอกว่ามงกุฎที่สาม ไปครับ โอเคครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนจากยูกิมุระเป็นกาเมเลนะ แหม เปลี่ยนหน่อย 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 โอเค ไหนๆก็เจอสีดำแล้ว เอากาเมเลมาชนละกัน เออ จริงๆผมก็มีตัวแรที่ชนกับสีดำได้ดีอยู่ ทำไมไม่เอามานะ โอเคครับ เป่าตังหนึ่งรอบ เป่าตังสองรอบครับ มา ถือว่ามาเก็บชิวๆครับ ถึงจะไม่ได้หนึ่งล้านก็ยังคุ้มอยู่นะ เพราะไงก็ได้เก้าสิบกระป๋องแมว เร็วๆเจ้าคุณครู อ่า ยังลบครับ ดูสิ อ๋อ เพิ่ง เพิ่งดูนะเนี่ยว่ามันสโลว์ด้วย ไปแคลรี่เปิดก่อนเลยน้อง เผามัน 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 เผา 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 เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นใครดี กาเมเลดีไหม กาเมเลก็ดีนะ อ่ะ ต่อไปปล่อยกาเมเลละกัน โอเค มันตายค่อนข้างยากเนี่ย สี่พันแปดร้อย อ่ะ โอเคครับ กาเมเลมาละ อ่า เจ้าหน้ากากแคสไป ดึงดึงไปครับ ไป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 แซมบ้าไปเดินเร็วๆส่งของไปครับ โอเค ไปครับ ไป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 เหลือช็อกโกล่านะ อ่ะ เก็บตังค์ปล่อยช็อกโกล่าก่อนแล้วกัน โอเค ช็อกโกล่ามาครับ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะเคลียร์ง่ายๆครับ อ่ะ ผมมีกาเมเลมาไว้แทงแล้วด้วย ไม่น่าจะเป็นปัญหา ไปนักเต้นไป โอเคครับ ใกล้ถึงบ้านมาละ และก่อนที่บอสมันจะบึ้มออกมา มันจะเป็นพวกหมี่กับพวกแรดออกมาก่อนเนาะ ไปครับ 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 โอเค หมี่กับแรดมาละ เผามัน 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 สวยงามครับ ได้อยู่ เผามัน เออ แคลรี่กับมังกรผม อ๋อ แคลรี่ผมกระเด็นละ กาเมเล กันหน่อย โอเค โอเค เป่าตัง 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 <laughs> ได้ตังมาซะเยอะเลย แต่เป่าตังไม่ได้อัพ โอเคครับ น่าจะใกล้เรียกบอสมันได้ละ อีกรอบหนึ่งน่าจะเรียกได้ละ ช็อกโกแลต บึ้ม ไม่แฮะ โอเคมาละ ไปครับ แคนแคนไป นักเต้นผมกว่าจะเดินมาถึง ไปนักเต้นมาอีกหนึ่งครับ ไปครับ เคลียร์ เคลียร์มัน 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 ไม่ ไม่ต้องตีบอสก็ได้ช็อกโกแลตตีบ้านเลย แต่น่าจะต้องเคลียร์บอสก่อน มันยืนขวางขนาดนั้นน่ะ โอเคครับ รีบเคลียร์เลย รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ อ่ะ บอสมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละครับ กาเมเลผมมันค่อนข้างถึกเลยแหละ เออ แต่โดนเจ้าหมีตบรัวๆก็น่าจะล่วงกาเมเลผมเนี่ย ไม่ได้กันตัวสีขาว เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ แต่มีแคลรี่ช่วยเผาอยู่ เคลียร์มันเคลียร์มัน โอเค แคลรี่มาอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย กาเมเลผมกระเด็นละ อ่ะ แล้วบอสแม่งก็ตายครับ ไปจบบ้านเลย จบบ้าน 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 เผามัน เรียบร้อย เออ มารอบนี้น่าจะได้หนึ่งล้านนะ ขอหนึ่งล้านหน่อย ออกยากสมชื่อ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามาเก็บ เก้าสิบ กระป๋องแมวแล้วกันนะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ